หมอขออนุญาตตรวจภายใน ทีนี้เราก็จะสังเกตว่าตกขาวเป็นยังไง ลักษณะมันปกติไหมหมอก็อาจจะขอสอดปากเป็ด Vagi สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ แล้วก็จะทำการดูซิเอ๊ะในระหว่างที่เราใส่ปากเป็ดเข้าไปเนี่ยตกขาวสีเป็นยังไง กลิ่นเป็นยังไงหมอก็จะสังเกตนะครับว่าตกขาวเอ๊ะสีอะไร มีเหลือง มีเลือดติด มีเขียวหรือมีเศษเนื้อเศษอะไรปนหรือเปล่านะครับ แล้วลักษณะของตกขาวเป็นยังไง ตกขาวปกติมันจะเป็นแป้งเปียก แป้งเปียกก็จะเป็นเหมือนมูกมูกใสๆเป็นเจลาตินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ นั่นคือตกขาวปกติจะยืดยืดได้ถ้าหมอบึบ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 ยืดยืดได้ก็จะยืดได้สัก1เซน1.5 เซนนะครับ ไม่มีกลิ่น หรืออาจจะมีกลิ่นชื้นๆนิดนึงเพราะบริเวณนั้นมันอับชื้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวแป้งเปียกก็จะเนื้อเนียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตกขาวปกติก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ